เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะคนเกียจคร้านสามอย่าง ลักษณะคน เกียจคร้านอย่างแรกก็คือ นิคิตะ ทุรตา คือเป็นคนที่มีนิสัย เฉยชา ถอดธุระ ขาดว่า อาจจะทำแล้วก็ไม่ทำ ก็คือทอดธุระไปเรื่อยๆ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไม่ยอมทำสักที มีนิสัยเฉยชาเฉยแฉะ ไม่ยอมให้ งานนั้นเสร็จลุล่วงไป ในประการที่สองก็คือ นิพพิทตา มีนิสัยที่ จับจด เบื่องานที่อยู่เฉพาะหน้า ว่าจะทำและไม่ทำ ทำทำหยุดหยุดอย่างนี้เป็นต้น และในประการที่สามก็คือ ตาตาตัง สังครตา ชอบที่ว่าจะ ผลัดวันประกันพรุ่ง ถอดระยะเวลา ทำเวลานั่นดีฝ่าทำเวลานี้ดีฝ่า คือผัดวันไปเรื่อยๆผัดเวลาไปเรื่อยๆที่สุดงานก็ไม่เสร็จ คนเกียจคร้าน ที่จะไม่ให้งานสำเร็จหรือว่า เกียจคร้านทำการงาน ก็จะเป็นผู้ที่ มีข้ออ้าง ถ้าหน้าหนาวก็อ้างว่า หนาว แล้วก็ไม่ทำงาน หน้าร้อนก็อ้างว่าร้อน แล้วก็ไม่ ทำงาน พอเวลาอากาศเย็นๆ ก็อ้าง ว่าเย็นแล้วก็ไม่ทำงาน หรือว่า เวลายังเช้าอยู่ รอให้สายสักหน่อย ที่สุดแล้วก็ไม่ทำงาน หรือไม่ก็ มีความหิวแล้วก็ไม่ทำงาน มีความกระหาย แล้วก็ไม่ทำงาน ผู้ที่หวังความเจริญ หวังตั้งหลักปักฐาน ก็ควรจะเว้น เหตุของการอ้าง ทั้งสามอย่าง ก็คือจะทำให้ ตนเองนั้นไม่มีความเจริญใน หน้าที่การงาน รวมถึงความเป็นอยู่ ก็ จะไม่ดีไปด้วย เพราะที่สุดแล้วลักษณะของคนเกียจคร้าน ผลของมันก็คือ ไม่มีจะกินในที่สุดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นคนเฉื่อยช้าเป็นคนจับจดหรือว่าเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ทั้งหมดทั้งมวล จะทำให้ชีวิต ไม่ก้าวหน้า จะทำให้ชีวิต ถอยหลัง ที่สุดแล้ว ตัวเองก็ไม่มีอยู่ไม่มีกิน อาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามา เจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเจริญพร